นิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพร นิมนต์พระภิกษุสงฆ์สามเณรเจริญพรแม่ชีโยคี คุกเข่ากราบพระพร้อมกัน อัญชลีวันทาอภิวาท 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 อัญชลีวันทาอัญชลี ขอโอกาสขออนุญาตครูบาอาจารย์พระมหาเถระ พระเถรานุเถระพระมัชฌิมาพระนวกา สามเณรแม่ชีโยคีในการเป็นต้นเสียงธรรมวัดเย็นในวันนี้ วันนี้สวดเมตตาใหญ่นะ ไม่ได้ไม่ได้สวดมนต์แปลนะวันนี้เนาะ สวดเมตตาใหญ่ เปิดหนังสือมนต์พิธีเล่มเหลือง หน้าเก้า ธรรมวัดเย็น มนต์พิธีเล่มเหลืองธรรมวัดเย็นหน้าเก้า โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะทาระหังอาโรปิเต หิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุกตะปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมการันเจวะพุทธานุสตินายัญจะกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัพโท อะภุคาโต อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา ติ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวาระหันตวรตาภิกุณาภิโยโต สุทธาภิยานกรุณาอิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกามรังวาสุโร วันทามหังตมารณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเคมามุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหัสสมิทาโส วะพุทโธเมสามิกิสโร
พุทโธ
ทุกขัสสะคาตาจวิทาตาจหิตัสสะเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัญจวัชเชนวัตตยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัมเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตัสสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอัจฉยันตัง การันตะเรสังวริตุงวะพุทเท อันธรรมยังธัมมานุสตินายังกโรมาเสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัญจัตตังเวทิตัมโพ วินโยหิ ติ อันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเสสวาคาตตาทิคุณโยขวาเสนาเสยโย โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปัตตนากตถาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกัสสกาตาจาวิทาตาจาหิตัสสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิ
สลีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจ
ริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะวัตเตยะสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตัสสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายัง ธัมโมปฏิคันหะตุอัจจยันตัง การันตะเรสังวริตุงวธัมเม อันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส สัทธัมมโช สุปฏิปฏิคุณาภิยุตโต โยธัมพิโท อริยบุคคลสังฆเสโท สีราธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัมภปานินังสารนังเคมามุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆัสสาหัสสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขัสสกาตาจวิทาตาจหิตัสสเม สังฆัสสะหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง
วันทันโตหังจริสามิ
สังฆัสโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัญจวัตเชนวัตเตยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันทมาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทา สัมเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมายายัง สังโฆปฏิคันหาตุอัจฉยันตัง การันตะเรสังวริตุงวสังเค หันธมยังสรพันเยนะพุทธมังคลคาทายโย พนามาเส สัมพุทโธ ทิปทาเส โท นิสินโนเจวามาชิเม โก ทัญโย บุพภา เคจา อาคาเน เย จากา สโป สารีปุตโตจะทักขิเน หารติเย อุปาลิจา ปัจฉิเม ปิจา นันโท พายาเพจะขวัมปติ โมคคัลลาโน จะอุตตเร อิสาเน ปิจาลาหุโล อิเมโคมังคลาพุทธา สัพเพ อิทาปฏิ ทิตา วันทิตาเต จะอัมเห หิ สักการเรหิจะปุ ชิตา เอเตสังอานุภาเว นะ สัพพะโสทิภวันตุโน อิเจ วะมันจันตานามาสเน ยัง นามาสมา โน รัตนาตยังยัง ปุญญา ภิสันทัง วิปุลังอาราธัง ตัสสะ นุภา เว นะหาตา